สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมพระผงสำคัญนะครับ ที่เป็นที่เคารพศรัทธานะครับในพระบารมีของในหลวงนะครับรัชกาลที่ เก้า นั่นก็คือพระผงทรงยินดีหลังเลข เก้า ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ เป็นพระผงมีลักษณะเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับ ประทับพระบรมรูปหรือพระบรมสารีริสรักษ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ทรงโบกพระหัตถ์นะครับ แย้มพระสรวลนะครับ หน้านะครับ พระองค์ท่านนะครับ ด้านล่างนะครับ องค์พระประทับพญาครุฑกางปีกนะครับ เป็นรูปที่ในหลวงนะครับ ทรงยินดีนะครับ แล้วพลิกไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระมีหมายเลขเก้านะครับ ปรากฏอยู่อย่างชัดเจนมากนะครับ พระผงทรงยินดีในหลวงรัชกาลที่ เก้า องค์นี้นะครับ ได้รับความนิยมศรัทธาและชื่นชอบกันอย่างกว้างขวางนะครับ ด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ถือว่าเป็นพระผงที่สำคัญองค์หนึ่งมากๆของประเทศไทยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ช่องทางที่ให้ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ